ปฏักโทมุมแดงครับ เพชรแวงใหญ่ พูดถึงส่วนสูงก็เรียกว่า พอฟัดพอเวียงครับ แวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็คู่มวยน่าจะ แจ้งให้ทราบในเร็วๆนี้นะครับ
แต่ว่าย้ำไว้ก่อนก็ดูเพชรแวงใหญ่ไปก่อน
ใช่ครับว้าวอุ้ยสับศอกขวาเพชรแวงใหญ่อ้าวโอ้ยสับศอกแล้วกระชากทิ้งกันไปครับเพชรแวงใหญ่มา พูดถึงปฏักโทอันนี้โอ้ยศอกคัดมาละ ถือว่าไม่ใช่น้อยนะฮะนี่แหละครับเอาโอ้ยถือว่าตอนนี้นี่มวยนี่พอชนะแล้วบังคับแข้งซ้ายเพชรแวงใหญ่สับศอกเอาแล้วแม่ สับไปสับมาเดี๋ยวก็ได้เรื่องครับ
โอ้โหออกกันแบบนี้ครับ แม่ไม่ใครก็ใครแล้วครับ จังหวะออก เตะขวาไปครับ เพชรแวงใหญ่ ขยับเข้ามาปฏักโทเสียบขวาพยายามตัดล่างอ้า
เอาละครับถีบซ้ายมาแข้งขวาโต้คืนจากเพชรแวงใหญ่โอ้ยเสียบซ้ายครับปฏักโทเอาละครับพยายามเข็นพยายามเน้นที่วงในครับปฏักโท มัดในแล้วเสียบเข้าไป
แข้งขวานี่ครับคอยเตะคอยสกัดไว้แล้วครับปฏักโท เตะซ้าย
โดนศอกเข้าไปนี่ทำท่าจะวูบวาบไม่เห็นเหมือนกันปฏักโทเบียดเป็นการใหญ่โอ้ยเอาแล้วครับศอกมาอีกแล้วโอ้โหสับศอกปั๊บนี่แทงทันทีเอาดูจังหวะบวกศอกกันใครพลาดนี่หล่นได้โอ้ยย่อย่อเอาไหวไม่ไหวพยายามจะเช็คบินให้ได้เลยนะครับ
โอ้นี่แหละครับแลกกันแบบนี้นี่จะครบห้ายกหรือเปล่าครับพี่อาลีโอ้โหมีลุ้นมีให้
อู้เตะเตะคืนสิครับเออเอาละครับ อ่าเตะมาเตะคืนครับ
ครับออกมาแต่ละชุดนี่อ้าวแล้วครับได้เปรียบเทียบคนละอย่างอ้าวขวางฝางไล่แขนแล้วหาจังหวะยังไงครับมาไปพลาดครับ ปะตัก
ดูนะครับขยับเข้าไปโอ้โห เอามาวงใน
ฟันต่อฟันนะครับยังทันกันนะครับเตะมาเตะคืนครับ เอาสับมาอีกแล้วครับอาวุธลับนี่น่ากลัวทั้งคู่ครับทั้งหมัดทั้งศอกครับ อ่าต่อยมาสับคืนต่อยมา
โอ้โหเอาละครับถึงตอนนี้ก็
เข้าไป ซ้าย วงใน ดูจังหวะบิดเหลี่ยมแล้วก็แทงโอ้โห อ่ะนี่เพียงยกที่สามนะครับหมัดชกในเกมตั้งรับมีแข้งนะครับแล้วก็หมัดนี่คอยบวก
เตะเข้าไปครับ
ลังเข้าครับเดินหน้าต่อปฏักโทเพชรแวงใหญ่พยายามขวางแล้วเสียบครับนี่เลยครับแม่บทจะมาก็มาเป็นชุดครับ สุดท้ายแล้วเป็นปฏักโทนี่ขวางเอาไว้ในเกมครับเอา
ครับใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับมวยคู่นี้เอาทำท่าจะลุกช้าเหมือนกันแล้วครับเพชรแวงใหญ่ เบียดเข้าไป
ครับ
พยายามเดินลุยเดินลุยเอาต่อยหมัดเข้าไปครับ หมัดในทำได้ไม่ได้โดนถีบไว้ต่อยหมัดคืนสับเข้าไปครับยังติดท่อนแขน วงในครับวง <laughs> แกชิงเดินเลยครับชิงเดินครับ ถีบเข้าไปครับถีบเข้าไปครับจุกไม่จุกครับ สับมาครับ ตีเข่าขวาไปครับเสียบคืน ในครับกระทุ้งไปตีไปตีเข่าขวาครับตีเข้าไปครับตีเข้าไปครับ
โอ้ไปไปมานี่
อืม ยืนนิ่งละ
เพชรแวงใหญ่โต้ไม่ทันครับ โดนไปสักห้าหกเข่านี่นานๆจะขึ้นมาสักทีครับนี่นะครับไล่เข้ามาครับปฏักโท อ้าวครับ เน้นในโอ้ยเสียบไปกระทุ้งไปครับ
ดูว่าเรี่ยวแรงนะหมดเกลี้ยงไปแล้วนะครับแต่ยังกัดฟันยืนแล้วก็มีหมัดมีศอกนี่คอยบวกอยู่ตลอดเบียดเข้าไปโอ้ชุดนี้นี่ออกหนักๆโอ้ศอกมาอีกแล้วกรรมการยุติการชกเลยครับ
โอ้เด็กครับรับเยอะครับไม่โต้แล้วก็ไปยืนรับอาวุธแบบนี้ ก็นึกถึงความปลอดภัยเป็นหลักครับมาแล้วครับไม่เป็นไรครับ กลับไปฟิตซ้อมแล้วมาสู้กันใหม่ครับ พวกเราพร้อมที่จะเป็นกำลังใจกันต่อไปครับเพชรแวงใหญ่ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของทาง